ครับป๋า
อ้าวพี่วุฒิ
โอ้โหวันนี้
วันนี้เจอกันรอบค่ำอีกแล้ว
เจอรอบค่ำนะหลังจาก
เออ
เมื่อกี้มาแล้วเนาะโอเคครับ
อืม
อันนี้ เรามาดู
อันนี้อันนี้เอ่อ เอ่อจะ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 มาแนะนำเอ่อ ให้ให้รู้จักอีกอีกสักรุ่นหนึ่ง นะซึ่งเป็นรุ่นที่ เอ่อ
คู่แข่งอ่ะคู่แข่ง
คือคือมันมันจะมันจะทำมาเพื่อเบียดเบียดกับ เอ่อสี่สี่สามเอ็กซ์
เอ็ก เลยนะป๋านะ
นะสี่สามเอ็กซ์เลย
ดีกว่าด้วยนะปกติ
เออไม่ไม่เราจะพูดว่าดีหรือไม่ดีไม่รู้เราเพราะเราไม่ยังยังไม่เคยยิงเอาที่คนที่ใช้แล้วนะเขาเขาพูดให้ตัวนี้ก็คือ
เราไม่รู้นะ โอเค โอเคดูนะครับตัวนี้เป็น
นะครับ
Springfield Armory
ถูกต้องครับ
นั่นเอง อเมริกา
อเมริกาเหมือนกันครับ
ใช่ครับ โอ้โหดูเลยครับดูกล่องเขานะครับแค่กล่องเขาก็อลังการละ
ใช่
มีธงอเมริกาเลยครับตัวนี้
นี่ครับ
อือหือนี่เข้ามาแบบเป็นกล่องผ้ารักโลกนะป๋า
ใช่ครับ
นี่ครับ
เอ่อตัว Springfield ตัวเนี้ย
ครับ
นะครับ
อ่า เป็นครับป๋าเป็นขนาด
คือ
ขนาดเท่าไหร่อ่ะ
ขนาดเก้า เก้า ขนาดเก้า
เก้ามมป๋า
เก้า มม เขาทำมาเหมือนกับเป็นมาเป็นคู่แข่งสามหกห้ามาเป็นคู่แข่ง
ครับ สี่สาม
สี่สาม เอ็กซ์
ครับ
อันเนี้ยคือเขาทำมาแล้วก็เอ่อ คือคือคือตัวด้ามเขาเนี่ยตรงที่ที่ที่ปลดแม็กเนี่ยนะเขาจะทำเป็นร่องมือเห็นไหมเห็นไหม
อืม ครับ อ๋อเป็นร่องให้จับถนัด
เห็นไหมคือคุณจับปั๊บเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อใช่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 ดูดิ
เห็นป่ะ คุณคุณจะมาวาง วางตัวเนี้ย
ไม่เมื่อยป่ะนะ
อ่าคุณถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คุณก็
มันก็เหมาะนะ
ก็วางอยู่อย่างนี้ มีมีมีรอยตุงขึ้นมานิดหนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อวาง นะฮะ
อืมนี่นี่เอง
แล้วก็ ตัวไกก็จะคล้ายกัน จำได้ไหมเอ่อก๊อก ตัวของหน้าตัวที่แล้วอ่ะ
อืมเก้าสิบเก้าอ่า
พอเรา เราขึ้นปุ๊บ ตัวนี้ก็จะ
มีเดือยขึ้นมากระเด้งอ่าครับใช่
ก็จะเด้ง ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีเหมือนกันตรงเดียวกันเห็นนะครับ
นะป๋าทำให้ดูหน่อย
แต่ แต่ตัวเนี้ย
อ่า
เอ่อเขาจะ ทำแม็กเป็นแม็กคู่
อ่าแม่คู่
เป็นแม็กคู่ใส่ ใส่มาได้สิบสามนัด
โอ้ตัวนี้เป็นแม็กพิเศษนะป๋า
นัดพิเศษ
สิบสามนัดเลย
แต่ปกติบางทีเนี่ยเอ่อถ้าซื้อปืนไอ้ถ้าซื้อถ้าซื้อมาจากร้าน เขาทำใหม่เนี่ยเขาจะใส่แม็กสิบเอ็ดมาแม็กสิบเอ็ดมาก็ตัวนี้ก็จะจะบางนิดนึง
นิดนึง
บางเพื่อใส่
อ๋อครับ
ใส่เข้าไปในในร่องเนี้ยมันก็จะ
ครับ
อย่างเงี้ยจะอาจก้อยอาจจะอาจจะจะเข้าไปไม่ถึง
อ๋อครับ
เห็นไหมแต่สิบสามนัดตอนเนี้ยสิบสามเม็ดตอนเนี้ยก้อยนี่มันจะหนีบได้เลย
อ่า พอดีเลย
บีบได้เลย
โอ้โหตัวนี้
นะครับ
สวยเหมือนกันป๋านะ
ครับคือแล้วตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือ
ครับ
ดูนี่ครับ เขามี safe ด้วยนะครับ
นี่มี safe ซ้ายขวาเลย
คือคือบางคนมองไม่เห็นเนี่ย
ผมมองไม่เห็นเลยตอนแรก
เนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ว่าเขาเป็น safe นี่ครับ
เออ ใช่
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นเลยครับ
เป็น safe
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะแล้วจะใส่
โอเคโอเค
safe
โอเค
นะ ดูตรงนี้นะ
ครับ อืม
เห็นไหม
อืม
<laughs> เห็นไหม มันจะขึ้นไปแล้ว
ดูเดือย
เดยเดยขึ้นมาแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมีจะมีเหมือนกันจะมีตัวเนี้ยออกมาถามเหมือนกัน
อ่า
ว่าคุณจะยิงไหม
มีเดือยขึ้นมาเหมือนกัน
อ่ามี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 เดือยเหมือนเหมือนเหมือนก๊อกนะเหมือนกัน
อ๋อครับ
เสร็จแล้ว safe ครับ ดูนะครับ safe ตัวนี้ มีทั้ง
แล้วมันทำงานไงป๋าตัวนี้
มีทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับ
ครับ
ดันขึ้นดันขึ้น ปาก
อ๋อ นี่คือ อ๋อ
คุณได้ safe แล้วครับ
ได้ safe แล้ว
คุณได้ safe แล้วครับ
ทั้ง safe หน้าไกลทั้งนี้ด้วย
ถูกครับ
สองอันเลย
เห็นไหม safe มีซ้ายขวาปลดข้างนี้ safe ก็ลง ขึ้นข้างนี้ก็ได้เหมาะสำหรับคนที่ถนัดซ้ายมือซ้ายและมือขวา
อ๋อครับ
เห็นไหมครับ
สุดยอดเลยป๋าตัวนี้
เห็นไหม พอปลด safe
ครับ
ปาบ ด้านไกล
อืม
ปัง
โอ้โห HELLCAT
เห็นไหมครับ
สุดยอดป๋าตัวนี้
ใช่ครับ
อ๋อ ตัวตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นขนาดเล็กที่ พกซ่อนได้ดี
พกซ่อนด้วยแล้วก็ถ้าคนชอบชอบแบบบรรจุเยอะเขาก็จะมี มี มีแม็ก ที่บรรจุสิบห้านัดออกมาอย่างนี้อีกนะ
มีสิบห้านัด
มีสิบห้านัดออกมาอย่างนี้นะ
ความยาวพอดีเลยป๋า
อ้าวความยาวความยาวที่โอ้โหมือนี่บางมืออย่างวุฒิเนี่ยอ่าแล้วรอมือคุณวุฒิดิ
อ่า
มือคุณวุฒิเนี่ยให้คุณวุฒิจับเห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยมือคุณวุฒิแก แกจับอย่างเงี้ยแกจับไม่อยู่ก้อยก็ไม่ลงแต่ว่ามันมีแม็กอีกตัวหนึ่ง
อ่า ครับ
มันจะยาวออกมาอย่างนี้
โอ้โห พอดีมือผมเลย
อ่ะมันเป็นสิบห้านัด
โอ้โห
อ่ามันจะยาวแม็กตัวนี้มันจะยาวมาอย่างนี้สิบห้านัด
ครับ
ใช่ไหม
หาแต่แต่การลื่นมันดีมากเนี่ยหนึบหนึบหนึบมือ
อ่าคือคือ คือตัว
เนี่ย
ตัวที่ที่กันลื่นเนี่ยมันจะ มันจะจับแล้วมันจะ มันไม่ใช่ลื่นเหมือนกับโทรศัพท์มันจะเป็นสักๆนิดๆใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้ HELLCAT เนี่ยแบบ โอ้โห
ใช่ครับ แถวแคท
เหมาะมือ มองมืออีกแล้วป๋า
เหมาะมือนะ
เหมือน สี่สาม เอ็กซ์ เลยอ่ะ
คุณไม่ชอบเขามีแล้ว
อืม โอ้ตัวนี้อ่ะ แต่ว่าจับถนัดกว่าป๋า โดยเฉพาะร่องร่องร่องเนี้ยนะ
คือคือร่องใส่ร่องแล้วก็มือตัวนี้พัก เนี่ยนี่พักพักนิ้วเห็นไหมที่คุณสังเกตไหมว่าพอจับไปปั๊บตรงเนี้ยมันจะมันที่ที่พักนิ้วลดลงมาปั๊บตรงเนี้ยเห็นไหม
ครับ อืม อ่า พักเลย
มันจะเป็นเป็น เป็น เนื้อตุ๋ยขึ้นมานิดนึงคือคือเพื่อเพื่อเพื่อให้คุณพักพักมือ
ใช่ อ๋อครับ เก้ามมมาเป็น
เป็นเก้ามมขนาดเก้ามม
ยอดยอดนิยม
เป็นยอดนิยมตัวหนึ่งที่ ที่ณปัจจุบันนี้ในตลาด
ครับ
ก็ ก็มี
ก็มีมานะ
อ่าก็มีมี
อ๋อครับ
นะ
อืม ตัวนี้ก็
แต่คะแนนก็ ประมาณใกล้ๆเคียงกันแหละครับใกล้คะแนนใกล้เคียงกัน
ครับ
แปดสิบแปดเก้าสิบอะไรเงี้ยแล้วแต่
อืม ครับป๋า
แล้วแต่ที่ ว่าคุณจะเอาแม็กขนาดไหน คือถ้าถ้าในในคุณผู้หญิงที่ที่มือเล็กๆนะ
อืม ครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้มันจะยาวเห็นไหมผู้หญิงมือเล็กเขาก็จะใส่ตัวเล็ก
ครับ
เขาก็จะมี นะครับ
อ่า นี่แม็กสิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดนัด
ครับ
ตัวนี้สิบสาม
อ่านี่สิบสาม
เห็นไหม ฮะตัวนี้สิบเอ็ดนะก็จะก็จะเล็กลงมาอีก เห็นไหมผู้หญิงมือเล็กก็จะจะจับให้เล็กลงมาอีก
อ่า ครับ
จับเนี่ยได้ให้เล็กลงมาอีกเห็นไหม
อืม ครับป๋า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ่า
โอ้โห ตัวนี้
อย่างมือผมเนี่ยมือผมเล็กๆเนี่ยผมก็จะจับได้สิบเอ็ดสิบสามจับได้หมด
ครับ
อย่างวุฒวุฒนี่ไม่ไหววุฒต้องให้สิบห้าต้องต้อง ตัวนี้ต้องแลบออกมาอย่างเงี้ย
อืม ต้องแรงมาหน่อยนะป๋านะ
ใช่
โอ้โห Hellcat นี่ ได้ยินชื่อมานาน
เพราะว่ามันเป็น มันเป็น สองแถว
ครับ สองแถวเนี่ยมันก็บรรจุได้เยอะป่ะนะ
ใช่ใช่ใช้สลับไปมาใช้ลูกขี่ไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
นะ
อ๋อ ก็มี สามหกห้า มี Hellcat แล้วก็มี สี่สามเอ็กซ์
สี่สามเอ็กซ์ใช่ที่ที่ที่ให้ให้เลือกให้เลือกให้เลือก
นี่แหละที่ ให้เลือกเนาะ ถ้าเป็นปืนพกซ่อนแบบ
ใช่
เล็กกระทัดรัดแบบนี้ โอ้โห ตัวนี้ อือหือ สวยครับป๋า
คนมือเล็กๆคนพกซ่อนน่ะก็จะได้เปรียบ
ใช่ครับป๋าเนี่ยมันมี safe ด้วยอ่ะ
อืมมี safe
เราก็มั่นใจนะป๋ามันมี safe
มี safe มี safe ขึ้นปั๊บใส่ safe
ศูนย์ใน sight ด้วยมั้งเนี่ยป๋า
ศูนย์ใน sight นะศูนย์ใน sight
เขียวปือเลยอ่ะ
ศูนย์ศูนย์เนี่ย
โอ้โห
เขาก็จะยกยกสูงขึ้นมา เอ่อจะยกสูงขึ้นมาแล้วก็จะมองทะลุเข้านี่เข้านี่ออกมานี่
ครับ ใช่ใช่ป๋า เป๊ะเลยศูนย์ในไซส์นะครับ มีเซฟสองข้าง บรรจุ สิบเอ็ด
มี
กับ สิบสี่ สิบสาม นัด โอ้โห
มีซอกกระเป๋า
มีกระเป๋าให้อย่างดีครับรักโลกรักโลก
กระเป๋าให้ยังดี ใช่ใช่แล้วก็
นะครับ มีคู่มือคู่มือเรียบร้อยนะครับ
เออ
อันนี้เรามาเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ
แล้วก็มี
อันนี้
ให้ดูได้ดูเฉยๆนะ แล้วก็มี
<laughs> นะครับ เขามาให้ดูแลทำความสะอาดเนาะ
นะ ที่โหลดที่โหลดใช่ไหม
อ่า มีช่วยเปิด
ที่โหลดแล้วก็ มีกุญแจ
อ่า มีกุญแจ
สวยๆ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดในกรณี คุณ
ครับ
อย่างเงี้ย คุณไม่ชอบ คุณก็จะเอาเตี้ยๆเอาเตี้ยๆอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ได้มาปิดเข้าไปแค่นี้
ครับ
นะครับ
จบเลย
แค่นี้จบเลย
อ๋อครับ
คือคือถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป
อ่าแล้วก็ใส่ตัวนี้เตี้ย
ใช่เตี้ยๆเขามีมาให้ไม่หมดอ่ะในในกล่องคู่มือเขาเนี่ย
อ๋อ ครับ Springfield
Springfield Armory
Armory ของอเมริกานะครับ อันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ป๋าด้วยนะครับ กดให้หน่อยนะครับ อืม
อย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะหาปืนที่แปลกๆใหม่ๆ หรือเก่าๆส่วนมากเราช่องเราจะลงจะลง ปืนเออจะลง
ของนะ
ของเนี้ยอาวุธเนี้ย มาให้ดูจะหามาให้ดู
ครับ
นะครับ หาดูแปลกๆนะเดี๋ยวว่ากันนะครับ
อืม <laughs>
อย่า
ได้ครับป๋า
อย่าอิจฉาผมเลย
โอ้ยไม่ใช่
อย่าว่าผมเลยผมผมแนะนำความรู้ ผมไม่ใช่
ปิวไปแล้วครับหนึ่ง
ผมแนะนำความรู้ ผมหาปืนแปลกๆมาให้ดู
โอเคครับ
นะครับ นะ
ได้ครับป๋าขอบคุณครับ
บุญวุฒิวัฒโลครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ